ที่ทุกคนเห็นอยู่คือการทำ Patch Test ค่ะ ต้องบอกเลยว่าพี่บิวเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆเลยนะที่หนักที่สุดเลยนะคะ พี่บิวแพ้ตัวยาฆ่าเชื้อค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยวันนี้ค่ะ พี่บิวจะมาอธิบายตัว Patch Test ให้ฟังก่อนค่ะว่ามันคืออะไรค่ะ Patch Test คือการทดสอบหาตัวการนะคะ ที่ก่อให้เกิดผื่นแพ้ผิวสัมผัสค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าวันนี้ที่เราแพ้อยู่เนี่ยเราแพ้จากอะไรบ้าง บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองข้ามสิ่งเล็ก ๆ ที่เราน่าจะแพ้นะคะ อย่างเช่นตัวฝุ่นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการติดตัว test ทั้งหมด 130 ชนิดค่ะ และก็ทิ้งไว้ทั้งหมด 2 วันค่ะ และห้ามโดนน้ำโดนเหงื่อเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครบ 2 วันแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปให้แพทย์ตรวจสอบนะคะ แล้วก็แกะแผ่นกันค่ะ แพทย์ก็จะวินิจฉัยว่าเราเนี่ยมีอาการแพ้อะไรบ้าง จากทราบผลแล้วเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการให้ผิวไปสัมผัสสารชนิดที่เราทราบว่าเราแพ้ค่ะ